ครับสวัสดีครับทางบอมนะครับแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะครับก็ วันนี้เรามีตัว paper นะครับเป็นภาพการ recap ในช่วงตลาดแล้วก็ภาพ macro ในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็outlook ในระยะถัดไปนะว่าเรามองยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวขอแชร์สไลด์นิดนึงนะครับก็ภาพรวมนะครับถ้าดูในช่วงของ เดือนตุลานะครับที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า sentiment ตลาดหุ้นโลกเนี่ยโดยรวมเป็นการภาพการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับบวกขึ้นมาได้ประมาณ 2.2% นะครับโดย SET Index ของเราเนี่ยนะครับ outperform นะครับตลาดหุ้นโลกนะครับบวกขึ้นมาได้ประมาณ 2.8% แต่ว่าถ้าดูรูปด้านขวาบนนะครับก็จะเห็นว่า โอเคว่าตัว SET Index ของเรา outperform ตลาดหุ้นโลกนะครับแต่ว่ายังถือว่าน้อยกว่าในตัว regional peers อย่างในตัว North Asia นะครับเช่นเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันพวกนี้ตลาดหุ้นบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีค่อนข้างแรงนะครับ โอเคแม้ว่าตัวภาพทั้งเดือนของเราบวกได้ดีนะแต่ว่าถ้าไปดู ในเชิงของกราฟตัว SET Index จะเห็นได้ว่าระหว่างเดือนเนี่ยตัวดัชนีเราค่อนข้างผันผวนนะครับโดยต้นเดือนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับบนความคาดหวังเรื่องตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะแต่ว่ากลางเดือนมาก็เป็นภาพการปรับตัวลดลงนะจากตัว เดลต้านะครับที่เข้าตัว มาตรการกำกับ T1 นะครับแล้วก็รวมไปถึงตัว ความตึงเครียดทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐที่กลับมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็แต่ว่าอย่างไรก็ดีในช่วงปลายเดือนเนี่ยนะครับตลาดมีภาพการฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับจากการที่ทางสถานการณ์ความตึงเครียดและทางด้านการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยก็ดูคลี่คลายนะหลังจากที่ทางทรัมป์เนี่ยก็มีท่าทีที่ เปิดกว้างสำหรับการเจรจามากขึ้นนะตลาดก็เลยมี sentiment ที่ฟื้นขึ้นมานะครับอย่างไรก็ดีถ้าไปดูในช่วงของ recap ภาพสัปดาห์ที่แล้วหรือในช่วงปลายเดือนนะก็ต้องบอกว่าตัว sentiment ของตัวตลาดเนี่ยถือว่า weak นะถือว่าอ่อนแอกว่าที่เราคาดไว้นะเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเราเห็นทางรัฐมนตรีคลังคุณสกอตต์เบรเซนเนี่ยก็คุยกับทางรองนายกจีนแล้วก็เห็นว่ามีความคืบหน้าเชิงบวกในการเจรจานะเราก็คิดว่าตลาดน่าจะตอบสนองได้ดีรวมไปถึงสัปดาห์ที่แล้วเองก็เห็นข้อตกลงทางการค้านะระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับเราก็คิดว่าตลาดน่าจะฟื้นตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะแต่อย่างไรก็ดี แม้ว่ามีพัฒนาการเชิงบวกนะตลาดเปิดมาวันจันทร์ที่แล้วก็เปิดโดดขึ้นมาประมาณ30จุดก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแรงนะแต่ว่าระหว่างวันแล้วก็ระหว่างสัปดาห์ก็มีแรง เทขายทำกำไรลงมาอย่างต่อเนื่องนะเพราะว่าดูตลาดเองก็ยังไม่ค่อยเชื่อมั่นเรื่องตัว trade deal ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มองว่าอาจจะเป็นการซื้อเวลาหรือเปล่านะครับแล้วก็ทำให้ ยัง sentiment เองก็ยังไม่ได้มีความมั่นใจมากเท่าไหร่นะรวมไปถึงการที่เฟดเนี่ยนะครับมีการลดอัตราดอกเบี้ย นโยบายลงมานะครับก็เห็นได้ว่าโอเคเป็นการลดดอกเบี้ยตามคาดนะครับแล้วก็มีการจบ การทำ QT นะครับการ ลดตัวขนาด งบดุลของธนาคารกลางเนี่ยนะครับก็จะจบในช่วงสิ้นปีก็เป็นไปตามคาดนะแต่ว่าพอดีว่าทาง เจอโรมพาวเวลเนี่ยมีการส่งสัญญาณนะในช่วง press conference ให้สัมภาษณ์ในเชิงที่ hawkish ก็คือพยายาม tame down พยายามจะลดความคาดหวังของตลาดในการที่จะคาดหวังเห็นการลดดอกเบี้ยนโยบายของเฟดเนี่ยแบบต่อเนื่องนะเขาก็พยายาม tame down ลงบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยนะครับในช่วงนี้เนี่ยมันไม่มีนะเพราะว่า US government มัน shut down ไปนะครับดังนั้นเนี่ยการดำเนินนโยบายต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนการที่เหมือน walking in the fog ก็คือเหมือนเดินอยู่ในหมอกมองไม่เห็นทางนะดังนั้นการดำเนินนโยบายในข้างหน้าเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่ไม่ใช่ deal done หรือว่าแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาที่ว่า comment ของทางพาวเวลเนี่ยก็เลยโดนตีความไปในเชิงของที่มันค่อนข้าง hawkish นะครับตลาดก็เลยเป็นภาพของการ sentiment ที่ไม่ได้บวกมากนะจากแม้ว่าตัวเฟดมีการลดดอกเบี้ยลงมา รวมถึงเรื่องตัวเดลต้าเองนะครับก็มีการต่อตัวมาตรการกำกับนะครับ T1 ต่อไปอีกตลาดก็เลยมีความกังวลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเอ๊ะตัวเดลต้าจะหลุดตัว SET 50 หรือเปล่านะครับซึ่ง ก็เลยทำให้กดดันทำให้ตัวดัชนี SET Index เนี่ยมันก็สัปดาห์ที่แล้วปรับตัวลดลงมา retest ประมาณ 1,300 ใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ว่าโชคดีนะว่าปีสัปดาห์ยังไม่หลุด 1,300 นะนี่ก็ทำให้เราคิดว่าโดยรวมภาพตัวตลาดเนี่ยก็ยังไม่เสียทรงมากเท่าไหร่นะก็รอลุ้นต่อนะในระยะข้างหน้านะครับ ทีนี้มาในสำหรับตัวประเด็น ตัวเดลต้านะตัวว่าจะหลุดไม่หลุด SET 50 นะก็สำหรับการทบทวนนะครับตัว member ตัวหุ้น SET 50 50 ตัวเนี่ยว่าจะมีตัวอะไรบ้างเนี่ยนะครับมันสำหรับตัวครึ่งปีแรกของปีหน้าเนี่ยนะครับจะมีการประกาศมาในช่วงประมาณเดือนธันวานะครับซึ่ง ก็แน่นอนตลาดมีความกังวลนะแต่ถามว่าเรามองยังไงนะเราคิดว่าโอกาสหลุดเนี่ยคงค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าถ้าดูจากตัวเกณฑ์ทั้ง 7 ด้านหลักเนี่ยนะครับก็เดลต้าก็ผ่านหมดนะไม่ว่าทั้งในเกณฑ์ของการ duration คืออยู่ในตลาดมานานนะนานกว่า 6 เดือนนี้อยู่มานานมากนะนี้ก็ผ่านนะครับเรื่อง quality เรื่องคุณภาพนะก็คือตัว Delta ต้องไม่โดนพักการซื้อขายไม่โดนเพิกถอนไม่มีปัญหาเรื่องงบการเงินอันนี้ก็ผ่านนะครับเรื่องคุณภาพเรื่องไซส์นะว่าตัวหุ้นเนี่ยต้องเป็นตัว top market cap ใหญ่ที่สุด20 200อันดับแรกนะถึงจะเข้ามา
อืม
เกณฑ์การคัดเลือกก็อันนี้ก็ใหญ่ที่สุดนะนี่ก็ผ่านนะครับเรื่อง free float นะต้อง 20% ขึ้นไป Delta ก็ถ้าดูจากข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์ล่าสุดก็อยู่ที่ 23% ก็ผ่านนะครับดังนั้น ก็ดูในเกณฑ์ถัดไปก็คือในเชิงของตัว trading value นะหรือมูลค่าการซื้อขายนะครับว่าต้องไม่ต่ำกว่า 25% ของค่าเฉลี่ยตลาดนี่ก็ผ่านเพราะ Delta ตัวใหญ่นะก็ติด top trade value เนี่ยแทบทุกวันอยู่แล้วนะครับ อันถัดไปนะเรื่อง trading volume นะเรื่องปริมาณนะปริมาณหุ้นซื้อขายนะหรือ turnover ก็ต้องไม่น้อยกว่า 1% ของหุ้นจดทะเบียนนี่ก็ผ่านนะเพราะว่า turnover อยู่ที่ประมาณ 2-3% ดูจากตัว Set Smart นะครับอันสุดท้ายคือตัว Market Surveillance นะครับหรือว่าตัว ว่าหุ้นเนี่ยต้องไม่ติดมาตรการกำกับนะครับก็คือ ตัว T1 นี่แหละที่ตลาด concern นะแต่ถามว่าตัวเกณฑ์นี้เนี่ยเขาบอกว่าต้องไม่ติด มาตรการกำกับใน9ใน12เดือนนะครับในช่วงเวลา1ปีที่เขาพิจารณาข้อมูลนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่กังวลเพราะว่ามันติด2รอบติดมาแล้วนะครับก็แต่ว่าถ้านับ12เดือนเนี่ยก็คือ30พฤศจิกแล้วก็ย้อนกลับไปเนี่ยนะครับ1ปี12เดือนเนี่ยนะครับในรอบ1ปีเนี่ยนะครับมันตัวเดลต้าเนี่ยมีการติดตัว T1 หรือตัวมาตรการกำกับไปแล้วเนี่ยทั้งหมดประมาณ50วันนะครับซึ่งก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ได้อยู่ก็คือยังไม่ ถือว่าเป็นอันหนึ่งที่จะทำให้ตัวเดลต้าหลุด SET 50นะครับดังนั้นความกังวลที่บอกว่าครึ่งปีแรกเนี่ยเดลต้าจะหลุดเนี่ยเราคิดว่าไม่โอกาสค่อนข้างยากนะแต่ว่าความเสี่ยงเนี่ยมันจะไปเพิ่มสำหรับตัวครึ่งหลังของปีหน้าที่จะมีการทบทวนตัว SET 50ใหม่นะครับเพราะว่า ก็ล่าสุดเนี่ยติดไปแล้ว2รอบนะครับก็40วันนะครับดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้นแต่เราก็มองว่าโอกาสก็ยังน้อยมากอยู่ดีนะที่เดลต้าจะติดตัวมาตรการกำกับรัวๆจนถึงขั้น breach หรือว่ามากกว่าตัวเกณฑ์ที่เขากำหนดเอาไว้นะครับดังนั้นก็ถือว่าโอเคแหละว่าอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นบ้างจะดูเสียวเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าเรามองว่าโอกาสก็ยังค่อนข้างน้อยสำหรับกรณีนี้นะครับ
เดี๋ยวคุณศักดิ์นิดนึงครับแป๊บนึงผมเสริมนิดนึงได้ไหมครับ
มองไปข้างหน้า
คือเรื่องของตัว Delta กับ SET 50 เนี่ยถูกถามกันมาเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทางคุณศักดิ์กำลังจะบอกเลยคือ รอบของ first half เนี่ยยังดูมีน้ำหนักน้อยมากนะครับที่จะหลุดนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในรอบของ second half ในปี 2026 เนี่ยมันก็ดูเหมือนกับเป็นการแบบเพิ่มโอกาสขึ้นมานะครับแล้วคือทีเนี้ยนะครับผมเสริมนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่าเรามีการเก็บตัวเลขคร่าวๆนะว่ารอบล่าสุดเนี่ยที่เดลต้าหลุดตัว SET 50 เนี่ยเคยเกิดขึ้นในช่วงปี 2022 นะครับณตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นของตัวเดลต้าเนี่ยนะครับ ในลักษณะ 1 เดือนแล้วกัน นับเป็น 1 เดือนแล้วกันหลังจากที่ติดหรือว่าหลุดจาก SET 50 ออกมาเนี่ยนะครับ ราคาหุ้นลบไปประมาณสัก 16%นะ ใน 1 เดือนนะ ใน 1 เดือนหลังจากการที่เขาหลุดนะครับแบบเซอร์ไพรส์ออกมาเนี่ยนะครับในช่วง 1H22 เนี่ยนะครับลบไปประมาณ 16%นะครับแต่ว่าอันนี้อย่างที่คุณศักดิ์บอกไปคือเกณฑ์ของครึ่งปีแรกของปีหน้ายังน่าจะอยู่ แต่ครึ่งปีแรกของปีหน้าดูมีความเสี่ยง ถ้าเขายังติดอยู่อย่างเงี้ยอีกสัก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าเอ้ยอีกสัก 2-3 รอบข้างหน้านะครับอ่ะอันนี้ฝากไว้นะครับโอเคต่อเลยครับ
ได้ครับก็ใช่นะครับอย่างที่บอมบอกว่าครึ่งแรกอาจจะดูอาจจะยังค่อนข้างยากนะครึ่งหลังความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแต่โอกาสก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนกันนะครับส่วนมองไปข้างหน้านะครับก็ Outlook นะครับเราคิดว่า key trend นะแนวโน้มหลักของตัวเซ็ตเนี่ยเรา bias หรือว่าแนวโน้มเรามองไปทางบวกนะครับแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะดูเป็นภาพการ sideway หรือผันผวนในกรอบนะเพราะว่าในช่วงที่เป็น earning announcement หรือว่าการประกาศผลประกอบการเนี่ยตัวดัชนีตัวหุ้นมักจะค่อนข้างผันผวนนะดังนั้นช่วงนี้ก็ถือว่าเป็น
ครับผม
seasonal ละกันที่เป็นฤดูกาลความผันผวนตามฤดูกาลของการประกาศผลประกอบการประกาศตัว earning นะครับสำหรับตัวประเด็นนะครับที่มองไปข้างหน้าเราเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามนะเรามองนะครับก็มีประเด็นอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกก่อนเรื่องภายในประเทศก็คือเรื่องการรายงานผลประกอบการนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้ก็จะถึงคิวของตัวกลุ่มเดินเรือนะครับซึ่งบอมก็น่าจะเล่าไปแล้วนะครับกลุ่ม
อืม
power นะก็คือโรงไฟฟ้ากลุ่มพลังงานนะครับแล้วก็กลุ่มตัว ICT นะที่ก็จะมีรายงานทั้งตัว True แล้วก็ Advance ในสัปดาห์นี้นะครับอันที่2คือเรื่องการประชุมตัวมาตรการต่างๆของทางภาครัฐนะครับซึ่ง เมื่อวานนี้ก็เห็นไปแล้วนะทางครม.เศรษฐกิจก็มีการ เห็นชอบนะสำหรับตัวโครงการตัวแก้หนี้เสียของภาคประชาชนนะครับที่ก็จะให้ทาง ตัว AMC เนี่ยนะครับซื้อตัวหนี้เสียของรายย่อยขึ้นมานะครับแล้วก็ประเด็นที่3นะครับก็คือเรื่องตัวเลขของตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกานะที่จะมีการทยอยประกาศออกมานะล่าสุดเมื่อคืนนี้ก็มีการรายงานตัวเลข ISM ภาคการผลิตของอเมริกานะครับก็ เป็นภาพการปรับตัวลดลงนะครับจาก 49.1 ลงมาเหลือ 48.7 นะก็ภาพลดลงนะแต่ถ้าดูเมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่าทั้งตัวค่าเงินดอลลาร์หรือว่า bond yield ของอเมริกาก็ไม่ได้มีการตอบสนองมากเท่าไหร่นะถามว่าทำไมนะเพราะว่า ถ้าไปดูตัวเลขที่ระดับประมาณ 48 กว่าเนี่ยนะครับมันเอาไปเทียบเคียงกับ GDP ได้อยู่ที่ประมาณเกือบ 2% นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นภาพที่ยังโตได้ในระดับที่มันใกล้เคียงกับระดับศักยภาพนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าความกังวลเรื่อง growth ที่มันจะ slow down ก็อาจจะยังไม่ได้ trigger มากเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเห็นตัวเลขต่ำลงมาต่ำ 48 ลงไปเหลือแบบ 47 อะไรลงไปต่ำกว่านั้นเนี่ยก็จะเป็นภาพที่ growth มันอาจจะลดลงไปเหลือแบบ 1% อะไรแบบนี้ก็จะทำให้เกิด concern หรือความกังวลได้มากขึ้นนะแต่ว่าระดับตรงนี้ 48 49 ถือว่ายังโอเคสำหรับตัวอเมริกานะครับแล้วก็เรื่องถัดไปเรื่องที่ 4 คือเรื่องการเจรจานะหลังจากที่อเมริกาทางทรัมป์เองก็ไปเคลียร์เรื่อง trade deal กับต่างประเทศไปเรียบร้อยแล้วเรื่องต่างประเทศนะระหว่างประเทศคิดว่าสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าน่าจะกลับมาโฟกัสเรื่องในประเทศของเขามากขึ้นคือเรื่องการเจรจาเพื่อกลับมาเปิดหน่วยงานทำการราชการของอเมริกานะครับ reopen ตัว US government อีกครั้งหนึ่งนะครับประเด็นที่น่าสนใจนะก็คือเราลองไปดูเนี่ยนะครับว่า ตัว ในการปิด shutdown รอบนี้เนี่ยกำลังจะเป็น shutdown ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์นะคราวที่แล้วเนี่ย34 วันนะคราวนี้ก็กำลังจะ 34-35 วันแล้วนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือถ้าเราลองไปเก็บสถิติดูเนี่ยในช่วงที่มีการ shutdown นานนะเกินแบบ
อืม
สัปดาห์ 2 สัปดาห์เนี่ยนะครับ หุ้นเนี่ยมัก perform ได้ดีมาก ซึ่งคนก็สงสัยนะเฮ้ย shutdown ทำไมหุ้น perform ได้ดีนะก็
อืม
เป็นเพราะว่าในช่วงเราไปพบเนี่ยนะครับว่าโอเคหุ้นในช่วงแรกของการ shutdown อาจจะผันผวนจะ perform ได้ไม่ค่อยดีนะแต่ว่าพอช่วงท้ายนะก่อนที่จะ shutdown แล้วกลับมา reopen เนี่ยนะมันจะเกิด กระแสเก็งกำไรว่าตลาดจะUS government จะกลับมา reopen แล้วช่วงปลายของการ shutdown เนี่ยแหละนะฮะที่มี flow ของการเก็งกำไรหุ้นมักจะ perform ได้ดีที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยในช่วง 1-2 สัปดาห์ข้างหน้า ถ้าเกิดมีโอกาสที่จะกลับมา reopen ได้ใน 1-2 สัปดาห์นี้ก็จะเห็นภาพของตัว สินทรัพย์เสี่ยงราคาสินทรัพย์เสี่ยงหุ้นอะไรพวกนี้อาจจะ perform ได้ดีหรือ bias ไปในทางที่บวกก็คือเรามองก็อาจจะไม่ได้แย่มากในช่วงนี้นะแม้ว่าจะมีความผันผวนในเชิงของ seasonal ของตัว earning นะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คืออาจจะเป็นในช่วงของกลางสัปดาห์นะวันที่ 5 วัน 5 พฤศจิกายนนี้นะครับก็จะถึง กำหนดนะครับที่ทางศาลสูงสุด Supreme Court ของทางอเมริกาจะมีการอ่านคำวินิจฉัยเรื่องที่มีการฟ้องร้องนะว่าทางทรัมป์เนี่ยนะครับใช้อำนาจเกินขอบเขตในการกำหนดตัวภาษีนำเข้าหรือตัว tariff นะครับก็ต้องติดตามดูนะว่าทางศาลจะมีการตัดสินมายังไง ถ้าดูตามศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์เนี่ยนะครับก็คือเขาตัดสินว่าทรัมป์เนี่ย ไม่มีอำนาจในส่วนของตัวที่เป็น universal tariff นะก็คือการที่เก็บภาษีแบบทั่วไปเลยเพิ่มขึ้นในทุกประเทศ แต่ว่าถ้าเป็น reciprocal หรือว่าเป็นภาษีที่ฉุกเฉิน หรือว่าเพื่อตอบโต้เพื่อเป็นมาตรการทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศแบบพิเศษเนี่ยสามารถทำได้นะนี้ก็ต้องติดตามดูว่าทางศาลจะตัดสินมาอย่างไงนะซึ่งแน่นอนก็จะสร้างความผันผวนให้กับทางตลาดนะครับว่า จะทางอเมริกาเนี่ยจะมี process ไปยังไง เรามองว่า step เนี่ยน่าจะเป็น3 step นะก็คือถ้ามีการตัดสินว่าผิดนะไม่มีอำนาจที่จะทำแบบนี้นะก็จะเป็นภาพ3 step ก็คือ revoke refund reissue revoke ก็คือเป็นโมฆะไปนะยกเลิกไปก็ต้องหามาตรการใหม่
อืม อืม
refund ก็คือต้องเงินที่เก็บมาก็ต้องคืนพวก trading partner พวกคู่ค้าประเทศต่างๆนะ reissue ก็คือถ้าทรัมป์ยังจะยืนยันที่จะทำมาตรการนี้นะครับก็คือตัวเองไม่มีอำนาจก็ต้องส่งผ่านไอ้นโยบายนี้ไปให้คอนเกรสในการโหวตแล้วก็ ทำเป็นกฎหมายออกมาอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นก็แน่นอนก็จะเกิดภาพความที่มันปั่นป่วนในตลาดการเงินตลาดทุนนะในช่วงที่ถ้าเกิดคำตัดสินออกมาเป็นในลักษณะที่ไม่เป็นประโยชน์กับทางนโยบายของทรัมป์นะครับสำหรับกลยุทธ์สัปดาห์นี้นะครับกลยุทธ์การลงทุนเราก็เลยมองว่าด้วยความผันผวนระยะสั้นนะก็มี risk event เข้ามานะเราก็เลยเน้น selective นะเลือกหุ้นใน3ธีมนะครับ มองกรอบ SET Index ในสัปดาห์นี้กรอบเราคิดว่าน่าจะยืนอยู่แล้วกันนะกรอบล่าง 1,300 กรอบบน 1,330 นะครับ 1,300 ก็แนวรับเดิมนะก็ถ้าไม่หลุดก็ถือว่าเป็นภาพที่ดี แล้วก็ยังไม่เสียทรงยังคงเป็น sideway sideway up ได้นะครับ3ธีมนะครับก็อันที่ 1 เรามองรับมาตรการกระตุ้นบริโภคมาตรการท่องเที่ยวนะก็ไอเที่ยว เรา ไอ้มาตรการที่กระตุ้นท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก่อนหน้าก็อาจจะมองว่าเอ๊ะมันเป็น ภาพของการที่กระตุ้นเฉพาะโรงแรมหรือเปล่าภาพการที่ไปเที่ยวในต่างจังหวัดหรือเปล่าปรากฏว่าไอ้มาตรการที่ ช่วยลดหย่อนไอ้ภาษีเนี่ยต่างๆเนี่ยมันก็ใช้ในร้านอาหารได้ด้วยนะครับดังนั้นเราก็เลยเลือกในส่วนตัว CENTEL ที่มีธุรกิจทั้งโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารนะครับก็รับกับตัวธีมมาตรการกระตุ้นตรงนี้นะครับธีมที่2คือธีมงบดีทั้ง QQ Year on Year นะที่จะประกาศในสัปดาห์นี้เราก็เลือกตัว True นะครับแล้วก็ตัว OR ที่คิดว่างบดีทั้ง QQ Year on Year แล้วก็ธีมสุดท้ายคือธีมที่เป็น High Yield นะเราก็เลือกตัว KTB นะก็ล้อไปกับมาตรการภาครัฐด้วยแล้วก็ ITC นะที่ก็ yield ก็สูงเหมือนกันแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ลุ้นจะเข้า SET 50 ในรอบหน้าด้วยนะครับ
โอเคชัดเจนมากคุณศักดิ์ครับผมถามนิดนึงเราเหลือเวลาอีกประมาณสัก5นาที กลับมาที่ในฝั่งของตัวเศรษฐกิจไทยในช่วงโค้งสุดท้ายของปีครับคุณศักดิ์คือบางคนก็บอกว่าเอ้ยมันอาจจะมี upside นะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเราเห็นประมาณการของเราเนี่ยอยู่ 1.8 เนาะนะครับเห็นของบางค่ายเนี่ยวิ่งขึ้นไปอยู่ในกรอบบริเวณประมาณ 2.2 ถึง 2.4 แล้วนะครับเขาก็ดูเหมือนกับมีความหวังในเรื่องของตัวมาตรการภาครัฐเยอะมากเลยนะครับซึ่ง 1.8 กับ 2.4 มันถือว่ามันห่างกันเยอะนะมันห่างอีกเพียงแค่ 2 เดือนกับอีก 0.6% เนี่ยคุณศักดิ์มองยังไงคือถ้ามันจะกระตุ้นเนี่ย CITXM เนี่ยคุณศักดิ์มอง upside ในประเด็นไหนมากกว่ากันครับ
ก็ในเชิงของตัว forecast เนี่ย GDP forecast ในเครือของกสิกรเราเนี่ยเรา project ว่าจะโต 1.8% เนอะในปีนี้นะครับแต่ว่าเรามองว่าดูแล้วเนี่ยมี upside นะครับเพราะว่าในเชิงตัว
อืม
export เองที่ออกมาล่าสุดเนี่ยนะครับที่คนคิดว่าน่าจะเห็นภาพที่มันชะลอชัดขึ้นนะแต่ปรากฏตัวเลขล่าสุดออกมาเนี่ยมันไม่ชะลอนะมันเร่งขึ้นอีกนะครับในแง่ก็ต้องมองว่าตัวเลขมันดูมีแนวโน้มที่ดีนะตัวเลข
อืม อืม
MPI เดือนล่าสุดเนี่ยก็เป็นบวกเยือนเยียนะก็หลังจากที่ลบมา2เดือนก่อนหน้านะดังนั้นเนี่ยถ้าเอา MPI รวม3เดือนเนี่ยแล้วรวมเป็นไตรมาสมาพลอตคู่กับ GDP เนี่ยมันก็ดูทรงแล้วเนี่ยนะที่ consensus มองกันว่าจะโตมา 1.4 1.5 นะ year on year สำหรับ Q3 จะประกาศในวันที่ถ้าจำไม่ผิดวันที่17พฤศจิกายนนะที่จะรายงานตัวเลข GDP ไทยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าอาจจะเห็นนะที่มันอาจจะไม่ผมส่วนตัวมองอาจจะ
ใช่ครับ ลุ้น upside ได้
ใช่อาจจะเห็น 1.5 ถึง 2 ขึ้นไปได้นะสำหรับตัวเลขนี้แล้วถ้าเกิดออกมามันดู positive มันดีกว่าคาดก็อาจจะเห็น flow การอัปเกรดต่อเนื่องสำหรับตัวเลข GDP ไทยสำหรับปีนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นผมเข้าใจถูกไหมว่า ปีนี้ เราอาจจะเจอจุด bottom ของเศรษฐกิจแล้ว earning per share พร้อมๆกันนะครับคุณศักดิ์
ก็สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจนะคือด้วยความโอเคแหละว่า ภาพระยะสั้นเนี่ย impact ของเชิงของ tariff เรื่องการค้าอะไรมันอาจจะเข้ามากระทบไม่ได้มากแต่ว่าถ้าในเชิงของ bottom เศรษฐกิจเนี่ยผมว่าอาจจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณครึ่งปีแรกของปีหน้าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าฐานมันสูงนะถ้าจำได้ export ของเรา
อ๋อ
ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะในช่วง ในช่วงกลางปีนะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงกลางปี 2025 นะครับดังนั้นเนี่ยด้วยฐานที่สูงกลางปี 2025 พอไป 2026 เรารับผลของ tariff เข้าไปเต็มปีแล้วก็ด้วยบวกกับฐานสูงช่วงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เห็นภาพการชะลอลงมาแล้วเป็นช่วงของการที่ bottom ลงไปนะครับดังนั้นก็อาจจะเป็นภาพแบบนี้นะครับ
โอเคได้เลยครับนี่คือภาพรวมนะครับเดี๋ยวผมจะเชิญคุณศักดิ์เข้ามาทุกๆวันอังคารนะครับถ้าใครมีคำถามเกี่ยวข้องกับการดูเรื่องเกี่ยวข้องกับการวางกลยุทธ์นะครับการดูเศรษฐกิจนะครับรวมถึง event play ต่างประเทศในประเทศนะครับก็เดี๋ยวเราสองคนจะมาวิเคราะห์กับทุกคนฟังกันนะครับ